ไหนครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรใหม่ ดาบรันสารคาม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 สัปดาห์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายดาบรันสารคาม
ก็อยู่ที่สารคามที่เดิม
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
มีเกียรตินครมีรถทางอีสานแล้วก็พี่น้องในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
23 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
สูง 170
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
63 64
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอกฤษดา
ครับ
ไม่เคยต่อยกับมั้งเนาะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
มวยเข่าดุดันครับ
วันนี้มาเจอกฤษดา วางเกมวางแผนยังไงดี
ก็รอดูบนเวทีครับ
เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเนาะแล้วไปแก้ไขวุฒิก็เวทีเอา
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ไปที่เวทีราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
รุ่งเรืองเล็ก
เปย์บ้างวันนั้น
แพ้คะแนน
พาไปคะแนนไป วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
128 29
ตอนจะ129เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ลดปอนด์จุดห้า
ก็นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหม
พอมาแจ้งเกิดแน่
เอาชนะกับค่ายด้วยนะไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ครับ 4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
60ครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดสารคามครับ
เด็กสารคามอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวสารคามช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรใหม่ดาบรันสารคามด้วยครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกลับบ้านนะพร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับ ครับ
วันนี้เปิดหูคู่แรกเลยช่องถู
ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ